คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับขุนพล SCG Muangthong United ของเราก็เข้าไปรายงานตัวทีมชาติไทยชุดสู้ศึก AFF Suzuki ครับ 2014 ภายใต้การดูแลของคุณเกษมจาริยาวัฒน์วงศ์ผู้จัดการทีมและก็พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง กุนซือในการคุมทัพช้างศึกครั้งนี้นะครับซึ่งขุนพล SCG Muangthong United ของเรานั้นก็มีติดไปด้วยกันทั้งหมด 5 รายด้วยกันนะครับก็คือพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์พี่แบ๊กอาทิตย์ดาวสว่างพี่ตังสารัตอยู่เย็นพี่หนุ่ยสราวุธมาสุขแล้วก็พี่บี้ชัยณรงค์ทาทองนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเรานั้นก็อยู่กลุ่มสาย B ร่วมกับเจ้าภาพสิงคโปร์แล้วก็ทีมชาติมาเลเซียและก็ทีมชาติเมียนมานั่นเองครับ ซึ่งทีมชาติไทยชุดนี้นะครับจะเดินทางไปเก็บตัว 2 สัปดาห์ที่กิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งกิเลนวัลเล่เนี่ยก็เป็นแคมป์เก็บตัวของสโมสร SCG Muangthong United นั่นเองก็เรียกว่าเป็นการเปิดใช้งานกิเลนวัลเล่ครั้งแรกอย่างเป็นทางการในการรองรับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยชุด AFF Suzuki ครับในครั้งนี้ครับ
ฉะนั้น การ ทำงานร่วมกันก็จะไม่ใช่กับเด็กแล้วนะครับ คือ ถ้ามันจะต้องผ่านเข้าสู่รอบ สองนะมันต้องมีอย่างน้อย7แต้มนะถูกไหม ฮะ7แต้มเป็นอย่างน้อยนะ แต่ถ้า6แต้มเนี่ยก็ต้องเบียดกันนะครับเหนื่อยฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เกมแรก ซัดกับสิงคโปร์ก่อนฉะนั้นขอเดินทีละก้าวก่อนดีกว่า นะครับเพราะว่าเราคาดหวัง มากไม่ได้เพราะเราต้องยอมรับว่าวันนี้เรามีเวลาเตรียม2อาทิตย์นะครับฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันว่าเราจะทำยังไงแน่นอนเราไม่อยากเห็น ความ เสียใจเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ทีนี้เราต้องคิดอยู่ด้วยกันว่าทำยังไงเราต้องไม่ประมาท เราทำไงแต่ให้เขาประมาทเรา เราทำไงบอกข่าวไปเนี่ยว่ามีเวลาน้อยเวลาน้อยนะแต่เชื่อว่าในเรื่องของทักษะเราไม่ห่วงใช่ไหมร่างกายเราก็ไม่ห่วงเพราะทุกคนเพิ่งเลิกเพิ่งปิดฤดูกาลกันใช่ไหมฉะนั้นเหลือจิตใจละ แล้วก็การจูนแท็กติก ที่ระหว่างชุดเอเชียนเกมน้องๆกับรุ่นพี่ที่เรียกเข้ามาเนี่ยแท็กติกที่เราวางเนี่ยเราจะเจอเขาเนี่ยเราจะสามารถทำให้กลมกลืนและไหลเลื่อนได้ขนาดไหน